ดคฤหาสน์ฮุนเซนครับมูลค่านับพันล้าน แต่ประชาชนอดอยากประเทศล้าหลังไร้การพัฒนาครับ ก่อนจะฟังเรื่องราวทั้งหมดคุณผู้ชมอย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะครับ เรื่องนี้คุณผู้ชมก็ผ่านๆหน้าผ่านๆตาเรามาหลายรอบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับที่มีการเดินถ่ายวิดีโออยู่ในบ้านของสมเด็จฮุนเซนนะครับว่ามันโอ้โหใหญ่โตโออาสมฐานะเสียเหลือเกินนะครับโดยเรื่องนี้คุณผู้ชมก็ถูกเผยแพร่โดยเพจดังอย่าง Army Military Force นะครับก็ได้เปิดภาพความอลังการของวังฮุนเซนเอาไว้นะฮะโดยบอกไว้ว่ายิ่งใหญ่ยิ่งกว่าวังนะฮะเปิดคลิปคฤหาสน์ฮุนเซนมูลค่ากว่า 32 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 1,100 ล้านบาทในกรุงพนมเปญนะครับภายในคฤหาสน์เนี่ยปูพรมแดงทั้งหลังเลยนะคุณผู้ชมนะมีสระว่ายน้ำแบบ indoor นะฮะมีสระว่ายน้ำ outdoor นะฮะประตูเนี่ยทำมาจากไม้แผ่นใหญ่ครับมีลิฟต์ภายในคฤหาสน์มีสนามกอล์ฟแล้วก็มี facility ต่างๆ อีกมากมายนะครับแถมยังโพสต์เอาไว้ด้วยนะฮะว่าขณะที่ IO ฮุนเซนแห่แบนสินค้าไทยเนี่ยแต่ฮุนเซนเนี่ยกลับใช้สินค้าที่นำเข้าจากไทย ยกตัวอย่างเช่นตู้เย็นในคลิปนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเอาไว้ให้นะฮะเป็นรูปแบบฮุนเซนเปิดตู้เย็นเนี่ยแล้วก็อุ้ยมีโลโก้ภาษาไทยชัดเจนเลยนะครับแต่อีกเรื่องหนึ่งที่ตลกคุณผู้ชมที่ทางเพจลงเอาไว้ก็คือหลังจากที่เพจเขาได้นำเสนอคลิปคฤหาสน์อันนี้ไปแล้วนะครับปรากฏว่าช่อง TikTok ของฮุนเซนเนี่ยก็ลบคลิปอันนี้ออกหมดเกลี้ยงเลยนะครับน่ะอีเสียมันร้ายคุณผู้ชมนะตามล้อตามแซบจนฮุนเซนหลอนหมดแล้ว ต้องบอกนะก่อนนะคุณผู้ชมนะว่าทรัพย์สินของฮุนเซนเนี่ย มันเยอะแยะมากมายมหาศาลขนาดไหนเนี่ย อันนี้เราก็ไม่สามารถรู้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นความลับคุณผู้ชมนะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผู้นำในระบบประชาธิปไตยเนี่ยเขาจะมีปัญหากับเรื่องนี้ไปทำไมนะครับ หรือฮุนเซนทำตัวเป็นผู้นำคอมมิวนิสต์หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ มันก็ไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับกับการที่จะปิดบังนะฮะ อ่ะ โดยเรื่องนี้คุณผู้ชมถูกเปิดเผยไว้เมื่อปี 2559 นะครับ ใช่ครับคุณผู้ชมไอความอลังการของทรัพย์สินฮุนเซนเนี่ยถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการครั้งสุดท้ายนะครับเมื่อปี 2559 ครับ โดยหน่วยงานที่ชื่อว่า Global Witness นั่นเองคุณผู้ชม โดยเขาเนี่ยสอดส่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับ แล้วก็การทำลายสิ่งแวดล้อมนะฮะเปิดโปงโครงข่ายบริษัทในกัมพูชานะครับที่เชื่อมโยงกับครอบครัวรัฐมนตรีนายกฮุนเซนนะคุณผู้ชมนะ โดยประเมินระดับความมั่งคั่งของครอบครัวนี้เอาไว้อย่างต่ำนะครับ ว่าน่าจะมีทรัพย์สินในครอบครองกว่า 200 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ รายงานดังกล่าวนะคุณผู้ชมมีชื่อว่า Hostile Takeover นะครับซึ่งชี้ว่าเครือข่ายนี้เปรียบเสมือนยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นนะครับ เพราะว่ายังไม่รวมธุรกิจอสังหาของครอบครัวฮุนเซนอีกนะครับ หากรวบรวมกลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวผู้นำเนี่ยน่าจะมีทรัพย์สินอยู่ที่ประมาณ 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรืออาจจะมากถึง 1,000 ล้านดอลลาร์ด้วยนะครับ และแน่นอนว่าถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยมันก็ตีไปประมาณแบบ30,000 กว่าล้านบาทนะครับ หน่วยงานของ Global Witness คุณผู้ชมส่งจดหมายเพื่อขอความเห็นชอบให้กับครอบครัวนายกฮุนเซนนะครับ เรื่องของทรัพย์สินนะแต่ก็มีแค่รายเดียวจาก 25 รายนะครับที่ตอบกลับมา ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วก็ไม่ได้คลายข้อสงสัยรวมไปถึงแบบข้อกล่าวหาเกี่ยวกับทรัพย์สินของนายกฮุนเซนนะครับ แต่ผู้นำกัมพูชาเนี่ยเขาก็พยายามยืนยันตลอดมานะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยรับเงินเดือนไม่ถึง 14,000 ดอลลาร์ต่อปีนะครับหรือราวๆไม่เกิน 500,000 บาทจากตำแหน่งผู้นำรัฐบาล แล้วก็หัวหน้าพรรค CPP นะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ถ้าตีเป็นเงิน ต่อเดือนก็แสนกว่าบาทประมาณนี้มั้งครับ แล้วทำไมถึงมีคฤหาสน์แบบหลักพันล้านอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ซึ่งชาวกัมพูชาส่วนใหญ่คุณผู้ชม 40% ถึง 50% ซึ่งถ้าเป็นปัจจุบันนั้นก็อาจจะมากกว่านี้นะครับดำรงอยู่ในภายใต้กฎเกณฑ์ที่เรียกว่าต่ำกว่าความยากจนอีกนะครับ และแน่นอนคุณผู้ชมว่าเด็กๆในกัมพูชาเนี่ยก็มีสภาวะการขาดแคลนของโภชนาการด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยครอบครัวของฮุนเซนเนี่ยก็รวยเอารวยเอา แต่ประชาชนเนี่ยก็ต่ำลงต่ำลงต่ำลงไม่ทราบเหมือนกันครับว่าเงินประชาชนเนี่ยมันไปอยู่ที่ใครครับ